คำเตือน หวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น ไม่มีใครสามารถรู้ได้ ว่าอนาคตหวยจะออกตัวไหน สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยลาวพัฒนากันต่อ งวดที่ผ่านมาออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่ง เจาะไม่ถูกนะครับแต่ว่ามาตัวเด่น มาตัวเด่นศูนย์และหนึ่ง ถ้าใครเอาไปจับวินเองก็น่าจะถูก แต่แอดเจาะให้ไม่ถูก เอามาดูงวดวันที่หก กุมภา หน้านี้เลย หวยลาวพัฒนา วันที่หกเดือนสองทับหกหก มาดูเลขเด่น หกตัว จะมีเด่นห้าเด่นหก เด่นเลขห้า เลขหก เลขสามเลขสอง เลขเก้าเลขแปด ถ้าใครไม่ชอบฟันให้ก็เอาหกตัวนี้ไปจับวินเอาเองนะครับ วันนี้แอดจะ ฟันให้เลขสาม และเลขสอง จะมี สามห้า สามหก สองห้า สองหก นี่คือชุดฟันให้นะครับ ส่วนใครเห็นต่างก็เอาหกตัวนี้ไปจับเอาเอง นี่คือชอบส่วนตัวชอบเลขสามกับเลขสอง ส่วนตัวรอง สามเก้า สามแปด สองเก้า สองแปด สี่ชุดตรง และสี่ชุดรองนะครับ ส่วนใคร ใครจับเลขวินเองก็เอาไปจับเอาเอง หรือใครไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องตาม เอาส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาที่ เค เอ็น เจ็ดแปด เก้า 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 วางให้ทุกหุ้นทุกหวยตลอดทั้งวันนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย